ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามาสมัครสมาชิกตัวแทนนายหน้าประกันวินาศภัย ประกันภัยรถยนต์ สมัครง่าย สมัครฟรี สอนงานฟรี ได้รับความรู้จนกว่าท่านจะลงภาคสนามได้ทำงานที่ไหนก็ทำได้ครับ แค่มีโทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียว ทุกอย่างเสร็จในมือคุณ ไม่ต้องออกจากงานประจำนะครับ มีเจ้าหน้าที่คอย support อย่างเต็มที่ ที่ศรีกรุงบล็อกเกอร์ ที่ศรีกรุงบล็อกเกอร์นะครับ ทักแชทมาได้เลยครับ ท่านผู้ที่เข้ามาเจอคลิปนี้ มันคือโอกาส มันคือโอกาสของคุณแล้ว ทักที่ครูวัฒน์จัดให้นะครับ 095-106-1563 หรือจะ add ไลน์ ID ก็ที่เบอร์ 095-106-1563 ได้เลยนะครับ เพื่อนๆ โอกาสดีๆ มีมาให้เห็นไม่บ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสดีที่ท่านจะได้รับแนวดีๆแล้วนะครับสวัสดีครับ